สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ เก็บเพชรยนต์วันนี้ผมก็มีตัวกระบะมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ เป็นแบรนด์ของ Isuzu คันแรกที่ผมจะรีวิวนะครับ ผมไม่เคยรีวิวตัว Isuzu เลยนี่จะเป็นคันแรกเลย ตัวนี้จะเป็นตัว Isuzu Dmax นะครับ ตัว 1.9Z เป็นรถปี 2017 นะครับ ก่อนอื่นเราก็จะไปดูในส่วนของรอบๆคันของรถคันนี้กันก่อนนะครับ ให้ดูกระจังหน้ารวมถึงสีของรถนะครับ เป็นรถสีขาวนะครับ โดยรวมสีของรถคันนี้ก็ยังใหม่มากนะครับ มีรอยตามสภาพการใช้งานบ้าง แต่ก็ถือว่าน้อยมากนะครับ ในส่วนแรกเราก็จะมาดูในส่วนของกระจังหน้าก่อนนะครับ Isuzu คันนี้ก็จะมาพร้อมกับกระจังหน้าใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ เป็นโครเมียมนะครับ แผงใหญ่ๆ2แผงด้านหน้าเลย มีโลโก้ Isuzu อยู่ด้านตรงกลาง มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะครับ สวยๆ แบบนี้ดวงตาโตๆ ใสมากนะครับ รวมไปถึงคู่หน้าไฟตัดหมอกนะครับ มีคิ้วเป็นลายโครเมียมด้วยนะครับ ตรงนี้คู่หน้าสวยๆไปเลย ต่อไปในส่วนของยางนะครับ ยางของรถคันนี้ก็จะเป็นยางสเปค 25560 R18 นะครับ มาพร้อมกับแม็กอัลลอยเดิมๆของโรงงานนะครับ 18 นิ้วครับ ให้ดูในส่วนของซุ้มล้อนะครับ มีการทำความสะอาดของช่างของเรานะครับ ในส่วนของบันไดนะครับ จะเป็นบันไดสีดำนะครับ บันไดเหยียบขึ้นด้านข้างสีดำ มีโลโก้ Highlander อยู่เนี่ยครับ เป็นการชุบสีชุบโครเมียมนะครับ รวมถึงกระจกมองข้าง ด้านบนจะเป็นลายโครเมียมนะครับ ตัดกับด้านล่างเป็นลายเป็นพลาสติกสีดำนะครับ รวมถึงไฟเลี้ยว ต่อไปเราก็จะไปดูในส่วนของด้านหลังของตัวรถกันนะครับ จะเป็นไฟเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ โดยมีคิ้วโครเมียมนะครับ แต่งเป็นลายสวยๆแบบนี้นะครับ และจับด้านหลังก็เป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นเสาอากาศของเสาอากาศฉลามนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูในส่วนของด้านในของตัวรถกันนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูในส่วนของภายในของห้องผู้โดยสารนะครับ มีระบบเซ็นทรัลล็อก เป็นที่ปรับกระจกแบบไฟฟ้านะครับแต่จะมีออโต้ตรงด้านผู้ขับด้านเดียวนะครับ พวงมาลัยจะเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน แผงหน้าปัดจะเป็นแบบเรืองแสงนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอดีไซน์แบบนี้ครับ แอร์เป็นแบบดิจิตอล อีซูซุคันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ตัว 6 สปีด มาพร้อมกับเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำ สวยๆแบบนี้นะครับ เบาะหนังสีดำ ซึ่งเบาะสามารถปรับได้ 6 ทิศทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขึ้นลงซ้ายขวา หรือด้านพนักพิงนะครับ สามารถปรับได้ เป็นปรับแบบไฟฟ้านะครับ ต่อไปแล้วก็จะมาดูในส่วนของแคปนะครับ แคปด้านหลัง ห้องผู้โดยสารด้านหลังก็จะกว้างกว้างอย่างที่เห็นเลยนะครับ นั่งสบาย อีซูซุจะเป็นแบรนด์ที่ นั่งสบายนะครับ มีกระเป๋าจิงโจ้ รวมถึงที่ใส่ ขวดน้ำตรงนี้จำนวน 2 ชิ้นนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 1,900 ซีซีนะครับ 150 แรงม้า ให้ดูสภาพภายในรวมถึงสภาพน็อตนะครับ ไม่มีขยับนะครับ ผ่านการทำความสะอาดของทางช่างของเรานะครับ น็อตด้านนี้ก็ไม่มีขยับนะครับ เดิมๆแท้ๆจากโรงงานเลยครับ เป็นอย่างไรบ้างครับกับเจ้า Isuzu Dmax 1.9Z ตัวนี้นะครับ ราคาของเขาก็จะอยู่ที่ 619,000 บาทเองนะครับ เลขไมล์ที่วิ่งไปก็แค่ 40,000 กว่ากิโลเองครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจตัวเจ้าตัว Isuzu Dmax คันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาที่ผมได้เลยนะครับ แก๊ป 0814765496 หรือจะเข้ามาดูรถ ที่ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 ก็ได้นะครับ อยู่เขตมีนบุรีกรุงเทพ เพื่อจะได้ ดูความสวยงามของรถคันนี้อีกครั้งก็ตัดสินใจที่จะเป็นเจ้าของนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอลาจบการรีวิว ไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ